รีวิวอพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์ที่โมนาพาแซบอยู่ค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำเลยเนาะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ห้องน้ำแคบๆนะคะ ก็แค่พอเข้าอาบน้ำได้เนาะ ในห้องน้ำก็จะมีมุม วางเครื่องอาบน้ำของเรา มุมกระจกทั่วไป ตู้นี้เราก็ต้องเอามาแขวนเองนะคะ ตู้นี้เรามาติดเองเนาะ ตู้นี้เราเอามาติดเองนะคะ เป็นตู้ใส่ อุปกรณ์ในห้องน้ำ ก็ใส่ไป ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยเนาะ ใช้ของถูกค่ะ ราคาถูก แป้งแคร์ก็ยังดีสำหรับเราเสมอ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ใช้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่แขวนผ้าขนหนู อันนี้ก็จะเป็นตู้น้ำหอมตู้ยา สามัญประจำบ้าน น้ำหอมนี่จะเป็นน้ำหอมของสามี อันนี้น้ำหอมของเรา ก็เก็บไว้ในนี้เนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวก็ สำหรับ6ที่นั่ง แต่โต๊ะนี้สามารถต่อได้นะคะ เป็น อีก10ที่นั่งได้เนาะ เป็น10ที่นั่งค่ะ เรามีพื้นต่อเนาะ ทางเข้ามาเราก็จะมีชั้นวางรองเท้า อันนี้เป็นชั้นใส่แก้วเนาะ เป็นตู้ใส่แก้ว ตู้พวกนี้เราต้องหามาเองนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องเปล่าๆเลยเนาะ ห้องนี้จะเป็นห้องเปล่าๆเลย อันนี้เป็นชั้นวางรองเท้าเนาะ หลังจากโต๊ะกินข้าว เราก็จะมาโต๊ะโซฟานั่งดูทีวีเนาะ โต๊ะโซฟาแล้วก็มุมดูทีวี อันนี้ก็จะเป็นมุมของมูเลอร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักเนาะ อันนี้เป็นของมูเลอร์นะคะ อันนี้เนาะก็จะเป็น บ้านทรงแบบนี้เลย อพาร์ตเมนต์ ไม่ใช่บ้าน พูดผิดพูดถูก ขออภัยจริงๆ อันนี้ไว้ฝึกสมองก็เป็นเหมือน เกมนั่งเล่นเวลาดูทีวีดูโทรทัศน์ โซฟา อพาร์ตเมนต์นี้โมนาก็อยู่มา10 ปี 10 ปี 5 เดือนเนาะ โมนากำลังจะย้ายบ้านย้ายอพาร์ตเมนต์ค่ะ แต่อันนี้เป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายที่โมนา จะได้รีวิว คลิปวิดีโอที่จะได้รีวิวที่พักของโมนาเนาะ อยู่แล้วเราต้องหาอะไรที่มันประหยัดลง จากเดิมที่มันแพง โมนาว่าแพงสำหรับโมนาคนเดียวว่าแพงนะคะ อยู่อพาร์ตเมนต์นี้เนาะ ต่อไปก็เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวนี้ยังไม่ได้เก็บของออกเนาะ ก็ยังเป็นชั้นวางแก้ววางจานวางชาม อยู่ก็ผูกพันนะคะ เพราะว่าเราอยู่อย่างนี้เนาะ อันนี้ชั้นวางแก้ว แสงอาจจะเข้า แดดดีนะวันนี้ แดดดี ก็ทยอยทยอยขนออกเนาะ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์นี้ถ้าเราไม่อยู่แล้วเราต้องบอกแจ้งล่วงหน้าเขา3 เดือนว่าเราไม่อยู่เนาะ แล้วหลังจากเราแจ้งล่วงหน้าเขาก่อน3 เดือน ช่วง1 เดือน2 เดือนเราต้องเคลียร์ของออกให้หมด เพราะว่าคนที่เขาจะเข้าใหม่มาเขาจะต้องมาดูอพาร์ตเมนต์ เขาจะมาดูอพาร์ตเมนต์แล้วเขาก็จะต้องมา ทางอพาร์ตเมนต์เขาต้องมาทำความสะอาด เช่น สีที่มันขุเขาเรียกว่าสีที่มันหลุดมันกร่อนนะเนาะ เขาก็ต้องมาเติมมาเสริมให้อันไหนที่มันชำรุดเขาก็ต้องมาทำเพราะว่าโมนาอยู่ที่นี่10 ปี 10 ปีก็คือยังอยู่สภาพแบบนี้เนาะก็เขาก็ไม่ได้มีมา เจ้าหน้าที่ของอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ได้มีมาทำอะไรให้เรามากนะคะ ตอนตั้งแต่โมนาอยู่มาที่เคยมาทำคือเปลี่ยนสาย น้ำ สายบัว ฝักสายบัวเหรอเขาเรียกฝักสายบัวใช่ไหม คือเขามาเปลี่ยนให้เราเนาะ แล้วก็มีช่วงหลังจากสามีเสียที่เคยมาเปลี่ยนให้เราก็คือ หลอดไฟ ช่วงที่เราอยู่กับสามีก็คือที่มาเปลี่ยนให้เราอีกอันนึงก็คือ ขอบยางขอบหน้าต่างที่มันชำรุดคือเขาไม่ได้ เขาดูจากอายุเวลาเท่าไรเท่าไรเขาจะเข้ามาเปลี่ยนให้เราเลยเนาะอพาร์ตเมนต์ service ดีค่ะ มีอะไรชำรุดถ้าเราอยู่อพาร์ตเมนต์มันจะดีตรงนี้ตรงที่ว่าถ้าเรามีอะไรชำรุดเราสามารถไปบอกพนักงานเขาแล้วเขาจะมาเปลี่ยนให้เราแต่มันอยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วเนาะแต่เราก็ต้องยอมรับไปถ้าเขามาช้าเราก็อดทนอดทนหน่อยแต่เขาก็มาเนาะเพื่อส่วนรวมแล้วเขาอ่ะบริการคนเยอะอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ที่นี่ก็คนเยอะหลากหลาย อาชีพหลากหลายเวลาที่ว่างที่จะมาเนาะแต่ส่วนมากถ้าจะให้พนักงานเขามาดูแลให้คือ เขามาซ่อมแซมอะไรที่มัน ชำรุด เราก็จะเอากุญแจไปยื่นให้เขาแล้วก็เขียนเบอร์ห้องเขียนเบอร์โทรศัพท์เราให้เขาแล้วเขาก็จะมาทำให้เราเนาะอ่ะต่อไปค่ะต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้นวางแก้วแล้วเนาะ อันนี้เคลียร์ออกหมดแล้วเป็นเครื่องปรุงเก่าๆที่เราไม่ใช้นานมากแต่คนสมัยก่อนอ่ะคือแฟนก็ถือว่าแฟนเป็นคนสมัยก่อนเหมือนกันเขาเป็นคนอายุเยอะแล้วเขาจะเก็บเครื่องปรุงตรงนี้ไว้แต่ละชนิดแต่บ้านเขาเครื่องปรุงเยอะเนาะเขาจะเก็บเป็นกระปุกกระปุกสวยๆแต่ก่อนโมนาเคยถ่ายไว้แต่ครั้นี้โมนาเก็บออกแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ไทยค่ะ อาหารไทยของโมนาเนาะก็มีอาหาร ของแฟนบ้าง หม้อข้าวก็ยังอยู่เนาะ อันนี้ก็คือห้องครัว อันนี้ก็จะเป็นเตาอบนะคะเตาอบนี่เป็นของอพาร์ตเมนต์เนาะ เตาอบนี่เป็นของอพาร์ตเมนต์เครื่องล้างจานเนี่ยโมนาต้องขายเนาะโมนาต้องขายโมนาต้องถามคนที่จะมาอยู่ใหม่ว่าเขาจะเอาไหมถ้าเขาไม่เอาเราต้องถอดออกนะคะเราต้องถอดออกดึงเครื่องซักผ้าตัวนี้ออกเอ้ยไม่ใช่ขอโทษดึงเครื่องล้างจานตัวนี้ออกแล้วเราก็จะใส่ตู้ที่เป็นช่องเท่านี้ให้กับเขาคืนเขาจะมีอะไหล่ให้เราอยู่ข้างล่างห้องเก็บของค่ะ โมนาต้องดึงเครื่องซักเครื่องล้างจานออกเนาะ อันนี้คือเครื่องล้างจาน ก็คร่าวๆในครัวก็จะเป็นประมาณทรงนี้แหละค่ะในครัวเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เตาไมโครเวฟเครื่องทำกาแฟเครื่องปั่นของโมนาอันนี้ก็จะเป็น ชั้นใส่ของจิปาถะ อันนี้จะเป็นชั้นใส่กาแฟถ้วยชามก็ย้ายๆไปมั่งแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น เนาะเคยเห็นกันแล้วแหละ อันนี้คือห้องครัว ต่อไปอีกห้องนึงค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะ ห้องนอนทำไมมีโคกอยู่ใต้เตียงเพราะว่าห้องนอนจะไม่เปิดความร้อนมันก็เลยเย็นเนาะโมนาก็จะเอาโค้กมาวางไว้ตรงนี้เพื่อให้มันเย็นอยากกินเย็นๆแล้วก็ ดึงออกไปดื่มได้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน เป็นเตียงนอนเนาะก็เป็นห้องนอน ก็มีแค่เตียงนอน ตู้วางบนหัวนอนแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าอันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของสามีเนาะ ก็มีแค่นี้ค่ะห้องนอน10 ปี 5 เดือนขอบคุณสำหรับห้องนอน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงเนาะเป็นห้อง ออฟฟิศ Kontor ห้องคอมพิวเตอร์เนาะบ้านเราก็จะเรียกห้องคอมพิวเตอร์โมนาก็จะถอดโต๊ะตรงนี้ไปแล้วหนึ่งตัวเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เลยเราก็จะเคลียร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง ออฟฟิศเอากรงมูเลอร์มาวางไว้ตรงนี้ เก้าอี้ อุ้ยเครื่องดื่มอีกแล้ว อาหารมูเลอร์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโมนาพาแซบ by โมนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้โมนาด้วยนะคะ เดี๋ยวโมนาจะกลับไปหานะ สวัสดีค่ะ